สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าเป็นพิธีตักบาตร พิธีกล่าวคำอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการะเกต กัลยาณมิตรศศิประภา ธนกะ และกัลยาณมิตรเกสร อากิบะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะประกอบพิธีอัญเชิญดอกไม้ทิพยมงคล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแท่นประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมทั้งพิธีอัญเชิญภาชนะบูชาข้าวพระประจำเดือนเมษายนครับ โดยมีกัลยาณมิตรสุดใจ เทสุกะ เป็นผู้อัญเชิญถวาย จากนั้นทุกท่านร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ และถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ทั้งยังได้พร้อมใจกันกล่าวคำขอขมาต่อพระรัตนตรัย ปฏิบัติธรรมร่วมกัน และร่วมประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี GBN ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่ากองบุญขยายวิชาธรรมกายทั่วประเทศญี่ปุ่น ครั้งที่ 188 โดยในวันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพมาร่วมกันทอดผ้าป่าถวายทั้งหมด 4 คณะ โดยเมื่อคณะท่านเจ้าภาพทั้ง 4 คณะนะครับ ได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นกัลยาณมิตรศศิประภาธนกะ และกัลยาณมิตรปริศนาเทราสวาเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ทางด้านกัลยาณมิตรกมลทิพย์ทาคามิโซวาและกัลยาณมิตรวิชุดามัสึโมโตะนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญสนับสนุนโครงการบรรพชาสามเณร 5,000 รูป โดยมีกัลยาณมิตรวันซีดา สากตะ กัลยาณมิตรสุนิสา ทาคิชิเงะ และกัลยาณมิตรอาภรณ์โอซากะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายครับ จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมบริวารผ้าป่าในกองบุญต่างๆ และร่วมพิธีจำลองหล่อพระบรมพุทธเจ้า โดยคณะสงฆ์ได้หย่อนสุวรรณนิธิเป็นปฐมฤกษ์นะครับ ตามด้วยคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญในแต่ละคณะ จากนั้นท่านประธานสงฆ์เมตตานำทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิต แผ่เมตตา และร่วมกันรับฟังพระกิณกธรรมจากท่านประธานสงฆ์ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อตาม ระลึกนึกถึงบุญกุศลที่เกิดขึ้นครับ